ก่อนอื่นเรามาประกอบกันทำลาย คุณทำได้ดีมากจริงๆ เติมทำลาย กดหัวปั๊ม รักษาฝีมือไว้ มาทำลายสิ่งก่อสร้างที่ทรุดโทรมกันเถอะ มานำสนิมออกกันเถอะ มาทาสีทับตรงที่สีด่างกันเถอะ ยอดเยี่ยมไปเลย เราทำได้ ต้องรวบรวมรถบรรทุกเทท้าย คุณทำได้ดีมากจริงๆ ตอนนี้เราต้องเติม รถบรรทุกปั๊ม อย่าล้มเลิก เอาถังขยะออก เราต้องล้าง รถบรรทุกเทท้าย ฮุเล่ ก่อนอื่นเรามาประกอบกันเครื่องตักดิน เรียบร้อย เติมเครื่องตักดิน กดหัวปั๊ม ฮุเล่ เราจะเตรียมพื้นที่และขุดหลุม เราต้องล้างเครื่องตักดิน ฮุเล่ ก่อนอื่นเรามาประกอบกันกรวย เรียบร้อย เติมกรวย กดหัวปั๊ม รักษาฝีมือไว้ ทำแผ่นกรวดและป้องกันการรั่วซึม มากำจัดสนิมของเครื่องกันเถอะ มาทาสีทับตรงที่สีด่างกันเถอะ ยอดเยี่ยมไปเลย เราทำได้ มาประกอบกันเถอะ วางท่อ เตรียมพร้อม ก่อนอื่นต้องเติมก่อน วางท่อ ปั๊ม ยอดเยี่ยมไปเลย เราใส่การเสริมแรงและการสื่อสาร มาแก้ไขสนิมที่เกิดขึ้นกันเถอะ มาทาสีทับตรงที่สีด่างกันเถอะ เตรียมพร้อม เราทำได้ มาประกอบกันเถอะ ปั๊มคอนกรีต บุลเล่ เติม ปั๊มคอนกรีต กดหัวปั๊ม รักษาฝีมือไว้ เทคอนกรีตสำหรับรากฐาน เราต้องล้าง ปั๊มคอนกรีต ฮุเล่ ก่อนอื่นเรามาประกอบกันรถบรรทุก คุณทำได้ดีมากจริงๆ ตอนนี้เราต้องเติม รถบรรทุกปั๊ม รักษาฝีมือไว้ มาสร้างชั้นแรกกันเถอะ มาล้างกันเถอะรถบรรทุก ฮุเล่ ก่อนอื่นเรามาประกอบกันรถบรรทุก ยอดเยี่ยมไปเลย ตอนนี้เราต้องเติม กดหัวปั๊ม สู้ต่อไป มาสร้างชั้นสองกัน เราต้องล้างรถบรรทุก คุณทำได้ดีมากจริงๆ มาประกอบกันเถอะ เครนยก คุณทำได้ดีมากจริงๆ ก่อนอื่นต้องเติมก่อน เครนปั๊ม เตรียมพร้อม เราจะทำหลังคา ตอนนี้ต้องล้างให้สะอาด เครนยก ฮุเล่ มาประกอบกันเถอะ รถบรรทุก เรียบร้อย ก่อนอื่นต้องเติมก่อน ปั๊ม ยอดเยี่ยมไปเลย ติดตั้งประตูและหน้าต่าง มากำจัดสนิมของเครื่องกันเถอะ มาทาสีทับตรงที่สีด่างกันเถอะ สู้ต่อไป คุณทำได้ดีมากจริงๆ เราต้องรวบรวมรถบรรทุก ยอดเยี่ยมไปเลย ก่อนอื่นต้องเติมก่อน กดหัวปั๊ม รักษาฝีมือไว้ ผนังทนฝนและแดด มาแก้ไขสนิมที่เกิดขึ้นกันเถอะ มาทาสีทับตรงที่สีด่างกันเถอะ สู้ต่อไป ก่อนอื่นเรามาประกอบกัน ถังแบบยก เราทำได้ เติม ถังแบบยก ปั๊ม ยอดเยี่ยมไปเลย ทาสีบ้านของเรา เราต้องล้าง ถังแบบยก เราทำได้ เราต้องรวบรวมมินิโหลด เราทำได้ ตอนนี้เราต้องเติม มินิโหลปั๊ม รักษาฝีมือไว้ เตรียมลาน มากำจัดสนิมของเครื่องกันเถอะ มาทาสีทับตรงที่สีด่างกันเถอะ สู้ต่อไป คุณทำได้ดีมากจริงๆ เราต้องรวบรวมรถบรรทุก เรียบร้อย ก่อนอื่นต้องเติมก่อน ปั๊ม เตรียมพร้อม ปลูกต้นไม้และดอกไม้ บ้านที่สวยงามพร้อมที่จอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยอดเยี่ยมเลย